ศรีวิชัยชนะมหาเถโร สัพพะลาโภนิรันตรัง ตะมหังสังฆัง ศิรสานะมามิ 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 ศรีวิชัยชนะมหาเถโร สัพพะลาโภนิรันตรัง ตะมหังสังฆังสิรสานะมามิ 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 ศรีวิชัยชนะมหาเถโร สัพพะลาโภนิรันตรัง ตะมหังสังฆังศิรสานะมามิ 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 ศรีวิชัยชนะมหาเถโร สัพพะลาโภนิรันตรัง ตะมหังสังฆังศิรสานะมามิ